<laughs> โอ้ยเหนื่อย ก็ต้องมีบ้างนะนานๆที นะบางทีมันก็ต้อง จับพลัดจับผลูแบบนี้บ้าง ว่าแล้วก็ ขออนุญาต ดีใจนะครับไม่มากไม่มายอะไร ขออนุญาตดีใจเล็กน้อยขออนุญาตดีใจแบบ พอหอมปากหอมคอ ไม่ได้ออกนอกหน้า คือไม่กล้าดีใจออกนอกหน้าเดี๋ยวจะหาว่าโอ้โห ชนะทีมอย่างฟูแล่ม ดีใจอย่างกับเป็นแชมป์โอ้โหทุกวันนี้ก็ยังโดนไม่เลิกนะแล้วก็ที่สำคัญเห็นไหม ก็บอลมาดึกอ่ะ พอมาดึกก็ดูกันแล้วพอบอลไม่สนุกแช่งไม่ขึ้น นะครับพอแช่งไม่ขึ้นพอสุดท้าย แมนยูบุกไปเอาชนะฟูแล่มได้ก็มาอีกนะมาหาผมอีกบอกโอ้โหดีใจด้วยได้ลุ้นแชมป์เต็มตัวอ่ะมามุกเดิมนะเหมือนเหมือนแบบคิดอะไรไม่ออกก็อ่าลุ้นแชมป์เต็มตัวอ่าอาจจะมีอีกมุกนึงนะอ่ะ อุ๊ย ขึ้นอันดับสอง รองจ่าฝูงแดนใต้อ่าเห็นไหมเนี่ยพอชนะแล้วไม่ได้ไม่ได้ตามที่ตัวเองต้องการ ก็มาก็มาก็มากระแนะกระแหนกันอีกหรือไม่ก็มาบอกอุ๊ย มาอันดับสิบสองแล้ว แบบนี้ลุ้น top four ยังพอมีหวัง <laughs> นะ จะต้องมาแบบอย่างเงี้ยจะต้องแบบมันมันมันทำไมมันมันอยู่ไม่สุขมันแบบมันเห็นชัยชนะของคนอื่นไม่ได้ที่บ้านไม่ได้สอนเรื่องอ่าการมีมารยาทการไปเยือนบ้านคนอื่นอะไรแบบนี้หรือยังไงก็ไม่ทราบนะครับก็ แมนยูเอาตรงๆนะ เป็นเกมที่ โดยรวมเนี่ย เล่นไม่ได้ดีเด่อะไร นะครับดูฝืดๆเคืองๆด้วย แต่สุดท้ายเนี่ย ได้ประตูชัย จากลูกต้องใช้คำว่า ผีจับยัดขนานแท้เลย นะจากลูกผีจับยัดขนานแท้ที่ ลิซันโดรมาติเนสนะครับยิงไปฉลับ ผู้เล่นของฟูแล่มแล้วมันกลายเป็นการฉลับที่ดีมากคือผู้รักษาประตูก็ออกมาจาก อนอกเส้นมากเกินไปบอลย้อยข้ามหัวพยายามที่จะกระโดดปัดแล้วปัดโดนนิดนึงบอลก็ไปกระเด้งคานนะครับไปชนคานแล้วก็ กระเด้งเข้าไปตุงตะข่ายก็เป็นชัยชนะที่ ได้มาแบบ มึนๆงงๆเหมือนกันนะครับได้มาตอนดึกๆแบบมึนๆมึนๆงงๆแล้วก็ยังคิดอยู่เลยเอ้ยตกลง ทีมกูชนะหรือวะเนี่ย <laughs> ว่าแล้วขอดีใจอีกเล็กน้อยนะฮะอย่าโกรธกันอย่าโกรธกันดีใจเล็กน้อยดีใจแบบเจียมเจียมดีใจแบบอืมอืมอุ้ยอุ้ยเอ้ยขอเพลงที่มีงูเดี๋ยวได้ไหมอืมอืมเอ้ยไม่ใช่แล้วไอ้สัตว์งูอย่างนี้งูอย่างนี้ <laughs> แต่ก่อนที่เราจะไปพูดกันถึงเกมระหว่างฟูแล่มกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เมื่อคืนนี้นะครับขออนุญาตเล็กน้อยนะ <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับนี่ไอ้ที่อยู่ในมือผมโชะขึ้นมาอ้าวไอ้สัตว์ถูกต้องนะครับนี่ครับ วิตามินอาหารเสริมสำหรับท่านชายผมขอแนะนำนะครับ M-Ex นะครับช่วยบำรุงสุขภาพทุกอย่างเลยของ ผู้ชายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง <laughs> ปริดปรีปริด ปริดปรีปริด ปริดปรีปริดปรีปริดปรีปริดนะเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะเรื่องของ เพศ เพราะว่าอะไร ยิ่งอายุเยอะ แบบผมเนี่ยนะครับ ยิ่งต้องดูแล นะครับ ยิ่งอายุเยอะยิ่งต้องดูแล แต่จะใช้ยาที่มันกินแบบโอ้โหสามสิบนาทีแล้วแม่งแบบเกิดอาการจูโดปึงปังอะไรอะไรแบบเนี้ยผมบอกให้เลยนะฮะอันตราย มันไปขยายหลอดเลือดมันอ่ามันจะเกิดผลข้างเคียง แต่ M X นะครับเป็นวิตามินสมุนไพรที่เน้นบำรุงย้ำอีกครั้งว่าเน้นบำรุงกินทุกวันบำรุงทุกทุกวันเนี่ย เหมือนทุกท่านกินวิตามินตามปกติ ใครอยากแก้เรื่องสมรรถภาพ ต้องแก้ที่สุขภาพจำไว้นะครับ ถ้าจะแก้ไขเรื่องสมรรถภาพเนี่ยถ้ามันไม่ปึงปังเนี่ย อันดับแรกไม่ใช่ไปไปเร่งมันแก้ที่สุขภาพนะครับคือง่ายๆว่าถ้าสุขภาพดีนะครับ มีความสุขร่างกายแข็งแรง ไอ้นั่นมันก็จะดีขึ้นเองว่าแล้วฝากไปด้วยครับวิตามินอาหารเสริมสำหรับท่านชาย M X นะครับ และที่สำคัญใครสนใจสั่งซื้อนะครับ มีโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะช่องบอบู Channel เท่านั้นครับผมแปะไลน์เอาไว้เรียบร้อยแล้วทักไลน์แล้วก็แจ้งไปเลยนะครับว่าสนใจนะครับจะสั่งซื้อโดยดูมาจากช่องของบอบู Channel ลดไปเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีกสัตว์โคตรเยอะนะนอกจากลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแถมฟรีอีกหนึ่งซองทุกเซตมีกี่เซตก็ไปดูเอาผมแปะช่องทางการต่อติดติดต่อเอาไว้ให้ทุกท่านเรียบร้อยครับ <laughs> นะก็ฝากไว้ครั้งนะครับสำหรับ นี่ M X อ่ะทีนี้มาพูดกันถึง เรื่องของเกม ก่อนอื่นต้องบอกเมื่อวานนี้ใครดูผมพรีวิวเกมนี้นะครับ ผมบอกว่าแมนยูเนี่ยเป็นรอง ทั้งอันดับในตารางทั้งฟอร์มการเล่น นะครับแม้ว่าชื่อชั้นศักดิ์ศรี ชาติตระกูลจะสูงกว่า แต่ไปเยือนฟูแล่มเนี่ยในฐานะของทีมรอง อย่างไรก็ตามมันมีจุดอยู่จุดหนึ่งที่อาจจะทำให้เด็กผีเนี่ย ใจชื้นขึ้นมาหน่อย ก็คือว่า ฟูแล่มถ้าเล่นที่คลาเวนคอตเทจ แพ้ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แพ้ทางเพราะว่าไม่ชนะมาแปดนัดติดต่อกันในบ้าน เท่านั้นไม่พอ แพ้แมนยูมาเจ็ดเกมนะฮะติดต่อกันเลยคือพูดง่ายๆว่าคาบ้านให้ปีศาจแดงเนี่ยเจ็ดฤดูกาลติดต่อกันเมื่อวานนี้ผมฟันธงว่าอาจจะสถิติอาจจะถูกกระทืบ นะครับเพราะว่า ปีนี้ฤดูกาลเนี้ยตอนนี้เนี่ย แมนยูกลายเป็นทีมอะไรแล้วก็ไม่รู้นะฮะสามารถที่จะ แพ้ได้ทุกทีมแบบไม่มีเหตุผลไม่ต้องการความเข้าใจใดๆทั้งสิ้น ปรากฏว่า ไอ้เหี้ยคำว่าแพ้ทางแม่งมีจริงในโลก เพราะจบเกมแมนยูนะฮะบุกไปเชือดฟูแล่ม หนึ่งศูนย์ เท่ากับว่าแปดฤดูกาลติดต่อกันแล้วนะครับ ที่ทีมสีแดงจากแมนเชสเตอร์ทีมนี้บุกไปยัดเยียดความปราชัยให้กับเจ้าของสนาม คราเวนคอตเทจเจ้าของกระท่อมน้อยแสนรักนะครับตอนรายชื่อผู้เล่นออกมาสิบเอ็ดตัวจริง สิ่งที่ผมลุ้นนะคือเฮ้ย เขาจะเอาองเดรโอนาน่าลงหรือเปล่าวะเพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเกมกับไบรตัน มึงพลาดได้หน้าเขกบาลมาก นะครับแล้วก็เมื่อกลางสัปดาห์ในยูโรปาลีกเขาใช้อัลไตบายินดี ปรากฏพอรายชื่อผู้เล่นสิบเอ็ดตัวจริงออกมาอ้าวไอ้สัตว์ กลับมาใช้องเดรโอนาน่านะครับอีกหนหนึ่ง ซึ่งผมเห็นแล้วก็โอเคเข้าใจได้คือ มันแสดงให้เห็นนะว่ารูเบนอโมริม ไม่ติดใจเอาความแล้วก็ให้อภัยโอนาน่าอาจจะเป็นเรื่องของจิตวิทยาคือยิ่งประดอบมันอาจจะยิ่งแย่อาจจะยิ่ง เตลิดเปิดเปิงไปใหญ่เข้ารกเข้าพงอะไรแบบนี้ก็คือพูดง่ายๆว่าให้เฝ้าเสาให้แก้ตัว นะครับ ให้แก้ตัวอีกครั้งหนึ่งซึ่งก็โอเค ก็ผู้จัดการทีมว่ายังไง แฟนบอลแบบเราก็แบบผมเนี่ยก็ว่ากันแบบนั้นแต่อยากจะพูดนะฮะว่า ไม่ต้องคิดมาก นัดเนี้ยนัดที่ผ่านมาอาจจะไม่พลาดนัดหน้าอาจจะพลาดอีกหรือถ้านัดหน้าไม่พลาดนัดต่อไปอาจจะพลาดนัดต่อไปไม่พลาดเดี๋ยวแม่งก็ต้องพลาด คือมันเคยพลาดแล้วเนี่ยนะมันพลาดแบบน่าเกลียดพลาดแบบเฟ้อฟ้าแบบเนี้ย ยังไงมันก็ต้องพลาดอีกแต่โอเคเมื่อวานนี้ ก็ไม่มีอะไรให้บ่นนะครับแต่จังหวะที่ ไอ้เจ้าหนูโทบี้คอเรียร์เนี่ยแม่งมงสกัดจากเส้นจากลูกเตะมุมอ่ะ โอนาน่า ไอ้กล้วย นะดูปากไอ้กล้วย นะ มึงใช้สายตาเซฟอีกแล้วมึงขยับมึงพุ่งหน่อยก็ได้เฮียดีนะน้องมันอยู่ไม่งั้นมึงโดนหนักนะครับแมนยูเมื่อคืนนี้ต้องบอกว่า ไปในฐานะ ทีมรองบอล ไม่ได้สนับสนุนการพนันนะครับ แต่เมื่อคืนนี้อัตรามันออกมาฟูแลมแม่งเป็นต่อ ไม่ค่อยเห็นนะฟูแลมเป็นต่อ หลายคนตกใจผมก็เฉยๆเพราะเรารู้อยู่แล้วว่า แมนยู และนาทีนี้ พร้อมที่จะพังภาพให้กับทุกทีม ในฐานะทีมรองบอล แล้วก็ไปเยือน รูเบน อโมริมวางแผนให้แมนยูเนี่ยให้ลูกทีมเนี่ยเล่นแบบ รัดกุม ระมัดระวัง นะครับเราจะเห็นเลยว่า รัดกุมและ ระมัดระวังอย่างจงหนักเลยทีเดียวมันอย่างจงหนักยังไงเห็นไหมครับได้บอลปุ๊บ ขึ้นไม่ได้ไม่เสี่ยง ขึ้นไม่ได้ทำยังไงคืนหลัง บางจังหวะพลิกขึ้นหน้าได้แต่ก็ไม่ขึ้นเพราะว่าขึ้นไปแล้วอาจจะไปเสียบอลหรืออะไรก็ตามแต่เพราะนั้นเกมมันจะดำเนินไปด้วยสปีดแบบเต่าบกอะเต่าบกค่อยๆเดินต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมเกมเล่นแบบช้าๆให้บอลที่ตัวเน้นให้บอลที่ตัวไม่ต้องให้เผื่อไอ้สัตว์นะให้บอลที่ตัวนี่ก็ก็แทบจะจับกันไม่อยู่แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่ง กองหน้าตัวเป้าอย่าง ราสมุสฮอยลุนนะครับอ่ะอันดับแรกเรามาดูก่อนแมนยู มาแบบรัดกุมมาแบบ กองเชียร์ต้องอดทนน่ะ เป็นเด็กผีต้องอดทนน่ะคือเกมมันจะอึดอัดดูไม่ค่อยสนุกดูแบบช้าๆเฉยๆเอื่อยๆนะฮะเรื่อยๆมาเรียงๆแบบเนี้ยค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่ได้ก็คืนหลังเราจะเห็นว่า กองหลังสามตัวเซตบอลกันบ่อยเดี๋ยวมาแม็กควายเดี๋ยวไปเดอริกจากเดอริกกลับมาแม็กควายไปลิซันโดมาร์ติเนสกลับคืนมาที่โอนาน่าโอนาน่าออกมาทางวิงแบ็กวิงแบ็กไปไม่ได้จ่ายไปสองสามทีก็กลับคืนมาที่โอนาน่ามันจะเป็นแบบนี้นะครับครึ่งแรกต้องบอกว่า น่าอนาถมาก นะน่าอนาถมากเพราะว่า มันทำเกมรุกไม่ได้เลย นะ เรื่องเกมรุกเนี่ยปัญหาเกมรุกเนี่ยเราพูดอยู่ตลอดเวลา นะครับล่าสุดเห็นเพิ่มอีกแล้วหนึ่งคือเมื่อกี้พูดไปหน้าเป้า ราสมุสฮอยลุนเก็บบอลไม่ได้ อย่าใช้คำว่าเก็บไม่ได้เลยเรียกว่าเก็บบอลไม่เป็นดีกว่าบอลไปถึงปุ๊บจับกระชอกจับลั่น นะครับโดนแย่งง่ายๆ บางจังหวะจับได้ก็กระโดกกระเดกให้บอลเสียอีก พูดง่ายๆว่าบอลไปถึงฮอยลุนเมื่อไหร่แมนยูเสียบอลเมื่อนั้นเพราะฉะนั้น แมนยูจะเสียการครอบครองบอลง่ายมากเพราะว่าหน้า พักบอลครองบอลเก็บบอลไม่เป็น ทีนี้ไปดูตัวรุกอีกสองคนอย่างอเลฮันโดกานาโชกับอามัดดิยาโล อามัดเล่นไม่ออกอเลฮันโดกานาโชพยายามนะครับพยายามลากพยายามเลื้อยพยายามทำเกมรุก แต่ก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ และที่สำคัญสามตัวนี้สามตัวบนไม่ใช่หวยนะ หน้าเป้า มิดฟิลด์ตัวรุกทางซ้ายทางขวา ไม่มีการประสานงานกันเลยไม่มีทีมเวิร์กเลยต่างคนต่างเล่นต่างคนต่างลุยถั่วของตัวเองไป ยกเว้นไอ้ฮอยลุนมันลุยถั่วไม่ได้ วิ่ง ไปวิ่งมาจับบอลปุ้งเสียบอลจับบอลปุ้งโดนแย่ง ยังไม่จบครับ วิงแบ็กสองข้างคำว่าวิงแบ็กนะครับในระบบสาม สาม สี่ สามหรือสาม ห้า สองเนี่ย วิ่งก็ปีกแบ็กก็หลังวิงแบ็กคือกองหลังกึ่งปีก ต้องทำหน้าที่ควบกันสองอย่าง แต่ของแมนยูข้างหนึ่งเป็นดาโลข้างหนึ่งเป็นมัสราวี ทำหน้าที่อย่างเดียวคือเล่นเป็นแบ็ก ในบทบาทของวิงหรือปีก ไม่มี ไม่เห็นเลยนะฮะเติมขึ้นไป ทำเกมรุกทางริมเส้นแล้วครอสบอลมีอยู่จังหวะหนึ่งที่มัสราวีหลุดขึ้นไปทำชิ่งกับอเลฮันโดกานาโชทางซ้ายได้บอลเปิดโอ้โหก็เปิดล้นอีกนอกจากจะล้น ไอ้ฮอยลุนหน้าเป้าก็ไม่อยู่ในตำแหน่งที่เพื่อนจะเล่นได้บางทีเราบอกโอ้โหฮอยลุน จะไปเล่นได้ยังไงก็เพื่อนไม่ส่งให้ถ้าเห็นเมื่อวานนะครับหรือ สามสี่ เกมล่าสุดที่เขาลงสนาม มันไม่ใช่เพื่อนไม่ส่งให้แล้วครับ คือผมภาวนาเลยว่าเพื่อน เพื่อนอย่าส่งให้ไอ้ละมุดฮอยลุนนะ พอส่งให้ปุ๊บเสียบอลคือตอนเนี้ยเราเป็นแฟนบอลเรากลายเป็นลุ้นให้ว่าเพื่อนอย่าส่งให้ไอ้นี่ ส่งให้ไอ้นี่ปุ๊บแม่งเสียบอลแมนยูกลายจากรุกกลายมารับอีกนะครับ นะเกมรุก สอบตกโดยสิ้นเชิง จบครึ่งแรกมีโอกาสทำประตูแบบไม่ได้หวาดเสียว ไม่ได้สร้างความอันตรายใดๆให้กับคู่แข่ง หนึ่งครั้งถ้วน นะครับจากลูกเปิดลูกลูกตั้งเตะเปิดมุมมามั้งแล้วก็เดลิกบ่งไปกระด้งกระเดกระเด้งกระดอนเข้ามือในทวารของเจ้าบ้านเขาง่ายๆนะครับ แต่ครึ่งหลังเนี่ย อาการของแมนยูดีขึ้นเพราะว่า ฟูแล่ม drop ลงไป นะครับแผ่วลงไป เปอร์เซ็นต์การครองบอลกลายเป็นรองแมนยูเฉยเลย นะแต่เกมรุกของแมนยูก็ไม่ดีเหมือนเดิมเอาเซิร์กซี่ลงมาแทน ลาซูซอยลุนแล้วมันก็ กระเตื้องขึ้นนิดหน่อยคือครองบอลได้มากขึ้นแต่เซิร์กซี่ก็ ไม่ใช่กองหน้าที่มีพิษสงอะไรนะไม่ไม่สามารถที่จะไปคุกคามไปสร้างความลำบากใจอะไรให้กับเกมรับของคู่ต่อสู้มากนัก แต่ก็ยังดีนะครับที่เกมรับของแมนยูเนี่ย ไม่พลาดเลยโดยเฉพาะสามเซนเตอร์แบ็ก เดอลิกนะครับมีอยู่จังหวะหนึ่งโอ้โหแม่งเกือบเสียท่าแล้วนะฮะหมุนตัวกลับไป เตะสกัดได้แบบเฉียดฉิว นะครับมีอยู่ จังหวะหนึ่งที่ลิซันโดมาร์ติเนสกระโดดเอาตีนพุ่งมาบล็อกลูกยิงของคู่คู่แข่งเนี่ยให้ทีมช่วยทีมรอดพ้นจากการโดนส่อง นะครับในขณะที่แฮร์รี่แม็กควายก็ บัญชาการทัพนะครับเก็บกินลูกอากาศตัดบอล นะครับอ่านเกมได้อย่าง ยอดเยี่ยม กลายเป็นสามเซนเตอร์โชว์ฟอร์มได้ดีขณะเดียวกับที่มิดฟิลด์ตัวรับ นะครับ มานูเอลอูกาเต้ก็วิ่งพล่านไล่ล่าไล่เตะไล่หวดไล่สกัดนะครับเห็นแล้วก็แบบโอ้โห นะน้องมันก็ทุ่มเทเต็มที่ช่วยให้เกมรับเนี่ยมันผ่อนหนักเป็นเบาเอา จนตัวเองได้ใบเหลืองถูกถอดออกไปเอาเอาดาวรุ่งอย่างโทบี้คอเรเยอร์ลงมาคอเรเยอร์ก็มาช่วยสกัด จากเส้นได้แบบเฉียดฉิวเลยลูกนั้น นะครับสุดท้าย แมนยูก็มีชัยนะครับจากลูกยิงที่ผมบอกนั่นแหละว่า เป็นการยิงแบบจับพลัดจับผลู ผี ผี ขยี้หัวไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้เหี้ยผีขยี้หัวมาจากไหน ผี จับยัด <laughs> อุ้ย แม่งเอาไม่ได้ออกนอกหน้าอะไรขออนุญาตดีใจหน่อยนะอย่า อย่าถืออย่าถือสากันเลยนานๆจะได้ดีใจสักทีนึงนะครับแล้วก็แมนยูเนี่ย ชนะแล้ว ในลีกนะชนะในพรีเมียร์ลีกแล้วไม่เคยชนะสองเกมติดต่อกันนะครับเดี๋ยวมีขั้นกลางเป็นยูโรปาลีกวันพฤหัสแล้วก็สุดสัปดาห์สุดสัปดาห์นี้ ก็จะเป็นเกมที่เจอกับคริสตัลพาเลซก็มาลุ้นนะว่า จะชนะสองเกมติดต่อกันได้เป็นครั้งแรกของฤดูกาลนี้หรือเปล่าแต่ที่แน่ๆก็ เมื่อวานก็เอานะชนะแบบไม่สวยเล่นไม่ดี นะฮะเล่นดีแต่เกมรับจริงๆเกมรับก็มีรูอ่ะมีช่องอ่ะแต่ว่าอ่ะคู่แข่งเขาก็ไม่เฉียบคมไม่เด็ดขาดด้วยฟูลแลมเมื่อวานนี้ก็ต่ำกว่ามาตรฐานไป นะครับก็ ชนะแบบไม่ค่อยน่าประทับใจไม่ได้ใช้อะไรอะไรมากมายแต่ก็ เอานะ <laughs> โอ้ยเผลอดีใจแล้วขอนิดนึงขอนิดนึง <laughs>